วันนี้จะเดินทางไปที่ ผานางดำนะครับ ระหว่างทางที่ผมจะเดินไปฝนตก ก็เลยจะหยุด พักให้ฝนหยุดตกก่อนนะครับ
สองคนเข้าฟรีค่ะเชิญค่ะ ก็รั่วเลย แล้วยังบอกว่าไงฮะบอกว่าไง ของเสียไม่ว่าแทงซี่ก็ยางหนีมาเลย
เมื่อกี้เอามอไซค์ขึ้นไปบางคนก็บอกว่าเอาขึ้นไปไม่ได้นะครับ แต่บางคนก็บอกว่าขึ้นไปได้ ผมก็เลยเอามอไซค์จอดไว้ตรงข้างล่าง ก็จะเป็นทางรถยนต์ที่ขึ้นไปได้นะครับ แต่ผมถามพี่คนที่เขา วิ่งขึ้นไปเขาบอกว่า มันขึ้นไปไม่ได้นะครับ บางคนก็บอกขึ้นไปได้ ไม่รู้จะเชื่อใครนะครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปดีกว่าครับ ธรรมชาติริมข้างทางนะครับ ระหว่างสองข้างทางที่จะเดินขึ้นไปผานางดำนะครับ ก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ไปหมดนะครับ มาเที่ยวผานางดำนะครับ โน่นครับ ผานางดำอยู่ตรงโน้น โน่นครับมองเห็นแต่คนยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ ไกลมากเลยครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะครับ อีกไกลไหมพี่
โอ้ยังไม่ได้ขึ้นเลยตรงเนี้ย
อ๋อ เขาห้ามเอารถขึ้นใช่ไหมพี่
ขึ้นเขามีแต่รถของเขาไง
นี่แต่รถของเขา
ใช่พวกโฟวินไงมอไซค์ขึ้นได้
อ๋อ ขึ้นได้
ก็ผมเห็นมอไซค์ขึ้นกันไปเต็มไปจอดกันเนี่ย
อ๋อ
มันไปจอดไอ้กลาง
นี่ เห็นพี่เขาบอกว่าเอารถขึ้นไม่ได้ก็เลยไปจอดไว้ที่นู่น
แต่รถโฟวินเขาว่าขึ้นได้เขาไปส่งของไง
อ๋อ
มันชันนะมันก็ชันแต่มอไซค์ขึ้นไม่ยากครับเพราะว่าฟีโน่มันขึ้นกันเต็มไปหมด
อ๋อ ครับผม
มันเพิ่งลงมาเมื่อกี้เนี่ย
ครับขอบคุณครับ นี่นะครับทางเดินขึ้นก็เป็นคอนกรีตแล้วก็เป็นทางลูกรัง เป็นบางช่วงก็เป็นคอนกรีตนะครับ ข้างๆก็เป็นป่าไผ่ มาถึงตรงนี้ก็มีป้ายบอกนะครับ ห้ามนำรถยนต์ขึ้นอันตราย ผานางดำนะครับ ค่าเช่าเยี่ยมชมถ่ายรูปคนละ20 บาท ค่ากางเต็นท์100ต่อคนนะครับต่อคืน อีกไกลไหมครับ
ไกลอยู่ไกลอยู่ตรงนั้นเป็นจุดกางเต็นท์
อ๋อ จริงๆแล้วผมไม่เอารถมอไซค์ขึ้นมา ก็ดีนะครับ รู้สึกว่ามันจะชันมากเลยครับ ถ้าเอาขึ้นมาก็สงสารมันนะ คนเดินยังหอบขึ้นเลย ว้าว สูงสูง นี่ครับวิวสวยๆระหว่างทางขึ้น ผานางดำนะครับ สวยงามมากเลยครับ ป่าไผ่เยอะมากเลยฮะ นี่ก็เป็นทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับ สุดยอดครับสุดยอดไกล ผมคิดถูกแล้วที่ไม่เอามอไซค์ขึ้นมานะครับ รู้สึกว่ามันจะ ทั้งชันทั้งไกล แล้วก็ทางก็ มีทั้งคอนกรีตแล้วก็ลูกรัง ส่วนมากจะเป็นทางลูกรังมากกว่านะครับ เป็นต้นกล้วยที่อยู่ ตามริมทางที่ผมเดินขึ้นมาครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยครับ ไม่มีใครผ่านมาเลย ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว สุดยอด สุดยอดจริงๆดูครับดู ป่ากล้วยครับ เต็มไปหมดเลยครับ สวยมากนะครับ ก็เป็นมอไซค์ที่ คนเอาขึ้นมานะครับ สามารถขึ้นมาได้แต่ทางมันจะชันหน่อย ถึงแล้วครับถึงแล้ว ถึงแล้วผานางดำ ดูนะครับ มีเต็นท์ด้วย มีเต็นท์เนี่ย
พี่ถ่ายรูปเหรอครับ
ครับ
มีค่า